บ่เข้าอันเก่าอีกล่ะพี่น้องนี่
ทอดปลาคือเก่า
ทอดปลาคือเก่าล่ะ
ผมนอน
มักปลาเนาะ
ว่ามันซ้อมตาย ล้มหัวลงหลับมิดซีดีเลยจนว่า นัดไอ้ ผู้รับเหมาไว้บ่าย 3 โมง มาตื่น4 โมงเกือบ5 โมงไปฮอด นะทั้งในส่วนของเครื่องเสียงแล้วก็ ระบบ production ของห้องประชุมนะครับ ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยคุยผ่านไปแล้วจบแล้วพวกเนี้ยงานก่อสร้างมันนี่ก็จะเป็นงาน production งานรายละเอียดที่เราสิ support ลูกค้า จอ LED เครื่องเสียงโปรเจคเตอร์แล้วครับ เวทีครับ
เวทีตั้งหม้องนั่นติ หม้องถือน้ำพุเขาเฮ็ดขึ้นนะไปเบิ่งหม้องเขาเทน้ำพุสี่หม้องนั่น
คุณแม่เราบ่รู้ต้องให้เราเห็นอธิบายไปก็บ่รู้เรื่อง
ติ
ต้องมันก็ต้องคอยไปเบิ่งเรื่อยๆ
บ้านตอนเราไปมาแล้ว
แล้วที่นี่ก็ งานบิว โรงแรมก็สิได้เข้า ก็บอกง่ายๆมากมื้อนี้คือมาจ่ายเงินนี่เขาเฮ็ดเรื่องเบิก BOQ มาเฮ็ดเบิก ต้องมาจ่ายจั่งสิได้เริ่มงานสิได้แล้ว กินทอดปลาอยู่ข้างนอกครับ เอากินมาอยู่คือแกงหวายผู้ใดแกง
ใหญ่เนาะ
หวายก็มีบอนนำบ่นี่แม่
จง บ่แม่บ่ได้ซื้อ
คือเป็นเอเล่คือมีบอน
แต่หวายแหละหวายมันเปื่อย หวายเขาเจ้าต้มมามันเปื่อยแล้วแม่บอก
เข้าขอนแก่นเพชรพ่ออยู่ไสบ่ อยู่ซัมซุง
พี่วิทย์ไปรับแล้ว วิทย์พามาขอนแก่นแล้ว เพิ่นเฮ็ดอัน น้ำยาข้าวปุ้นนั่นเห็ดเผาะไว้ท่าอยู่
อืม
ว่าลูกกินว่าซั่นได้วิทย์ว่า ยามเบิ่งมันแม่นเห็ดแต่เผาะว่าซั่นว่าคือลูกกินนี่แหล้วลองแลง พี่วิทย์ไปเข้ามาแล้ว
มื้อหนึ่งไปลำ งานก็อีกยังอยู่หางานก็สิได้ปิดฤดูกาลแล้วครับ สองมื้อบ่ได้นอนเหมิดมื้อเนาะ
แม่ก็บ่อยากปลุกเนาะมันไปคิดว่าเมื่อยคิดว่าลูกเมื่อยล่ะ
อืม
เขาเลยบ่อยากปลุก ปลุกขึ้นปลุก4 โมงเนาะส่วนเราสิอาบน้ำอาบหยัง ไปแล้วอีมัดโทรมาอ้ายมาท่าแต่โดนแล้วเพิ่นว่า อันนี้ลูกบ่ได้นอนก็เลยบ่อยากปลุกไหน
ชุดมางามครับ
แดงใจไหว
ครับมาเบิ่ง ชุดเขาส่งของมาเมื่อวานไปซื้อไปสั่งบางอันเขาส่งมานำทีหลังของเขาเพิ่งมาฮอด
ส่งมาแล้วมื้อแม่รับสองอันแล้ว รับสองเลย
กินแล้วบ่
กินข้าวไหมกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
เฮ็ดนาจักทุ่งปีนี้
ไปเฮ็ดซ้ำเก่าแล้ว สองธง สามธง ซ้ำเก่า นี่ยังตัววัดเดี๋ยวว่าท่านเดี๋ยววานอยู่นี่หน้าเรา เราไถพูดไว้ อื่นว่าอย่างเมียนี่ฮะฝนตกก็สิบ่ได้เมียอีกแล้วจะได้สูบน้ำแล้วว่า เขาบ่ทันได้
บ่เป็นตาตกดอกมืดมาคักๆว่าหั้น
แม่นอยู่ข่อยยังยัง
ผมว่าแม่นบ่น้อสิไปคุยงานมันสิได้ย่างเบิ่งงานบ่
ว่าหมู่วิวิตไปออกไปสิไปฟ้อนนั่นยังมืดคัก
อืม
ยุ่งตายบ่นี่ล่ะเนาะเพราะว่าซุ่มไปฟ้อนไว้ทั้งตากแดดตากฝน
เขาเจ้าแข่งขันบ่มีนางรำจักคนพี่เบน
ของขบวนพิวิทย์22เพิ่นเอา20แต่ว่าเกินมาสอง หัวท้ายปิด แต่ว่าหมู่บ้านอื่นหลายอยู่ประมาณ
<coughs> นี่จักกะบวน
40 สี่
โอ้
สี่ขบวนสุดบ้านพอดี แต่ข้อย ขบวนแรกไคแหน่
อืม อืม
แล้วก่อน
ทำนี้ก็ได้เด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แตนเด้อจ้า